สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงงานไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง ของผู้ที่เกิดปีมะเมียนะครับ เป็นดวงช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเป็นดวงช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายน และก็ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเกี่ยวกับการงานและก็การเงินของผู้ที่เกิดปีมะเมียนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณ ในการกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ ในการพยากรณ์อ่านดวงไพ่จากไพ่ยิปซีนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของผู้หนึ่งผู้ใดในการอ่านไพ่ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ไพ่ดวงของผู้เกิดปีมะเมียทั้งหมดก็ได้เปิดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูกันว่าในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ของผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับในเรื่องของการงานและก็การเงินนะครับ ไพ่ใบแรกได้มาเป็นไพ่สิบดาบนะครับสิบดาบในภพของตนุนะครับ ชาวปีมะเมียก็คงจะสิ้นสุด ในความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านผ่านมานะครับ ตากว่าที่ผ่านมาชาวปีมะเมียเคยกู้หนี้ยืมสินกิจการล้มเหลวไม่คืบหน้า หาเงินหารายได้ก็มาก็มีความลำบากหาเงินได้ยากเหลือเกิน มีแต่ผู้ที่ติดตามทวงหนี้สิ่งเหล่านี้ ก็จะถูกปลดเปลื้องออกไปสิ้นสุดลงไปในไตรมาสนี้นะครับ ไพ่ใบต่อมาครับ เด็กถือเหรียญในภพของปัตตานินะครับคู่ครองหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ก็จะเป็นแรงส่งเสริมให้เกิดผลงานใหม่ๆโปรเจกต์ อะไรที่เคยคิดว่าวางแผนเอาไว้นะครับก็จะได้ถูกนำมาปฏิบัติ ดำเนินการให้เกิดขึ้นเป็นรูปเป็นร่างเกิดความเป็นจริงขึ้นนะครับเป็นไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองได้เร็ววัน การเงินก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจะมีเงินเหลือเก็บจะมีเงินให้ เก็บออมสะสม เพียงขอให้ชาวปีมะเมียได้มีความอดทนเข้าไว้ การเก็บออมสะสมเริ่มทีละเล็กทีละน้อยก็จะค่อยๆเก็บออมได้ เก็บออมรอมริบไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีมากมายยิ่งขึ้นและก็ไปสู่ความร่ำรวยในอนาคตได้ในที่สุดนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับราชาถือดาบนะครับราชาถือดาบ ในภพของสหัชชะ จากสังคมรอบข้างที่ผ่านมานะครับ ชาวปีมะเมียอาจจะมีความกดดันจากสังคมรอบข้างมากมายนะครับ แม้กระทั่งเพื่อนฝูงที่ว่ามีความรักชอบกันก็ตามก็ไม่วายที่จะสร้างความกดดันให้กับ ชาวปีมะเมียนะครับจากการติดตามทวงหนี้ ของสังคมรอบข้างของเพื่อนฝูงนะครับ ที่ตั้งกดขี่ด้วยคำพูดจาที่เสียดแทง ด้วยการประจานในโลกโซเชียลก็ตามนะครับให้เกิดความเสียหาย แต่ในไตรมาสนี้ ได้ไพ่ราชาถือดาบนะครับชาวปีมะเมียก็จะมีบารมีมากขึ้นมีอำนาจมากขึ้นมีความเด็ดขาดมากขึ้นนะครับจะมีความรอบคอบรู้จักใช้สมองในการแก้ไขปัญหา มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงเกิดขึ้นนะครับก็จะจัดการสะสางปัญหาเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะครับป้ายใบต่อมานะครับ The Hermit นะครับในภพของปุตตะ ในภพของบุตรบริวารต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเวลาที่ชาวปีมะเมียนั้น จะได้ใฝ่หาศึกษาหาความรู้ความเข้าใจให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ ที่เกี่ยวกับทางโลกและก็ความรู้ที่เกี่ยวกับทางธรรมนะครับที่จะมีการทบทวนกับตัวเองในทุกๆด้าน ทบทวนถึงที่ผ่านๆมานะครับหาเหตุหาผลที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นในอดีต ก็นำมาเป็นบทเรียนมาเป็นข้อคิดที่จะปรับปรุงแก้ไขที่จะดำเนินชีวิตในแบบใหม่ ให้ก้าวสู่ความสดใสมีความสุข ถ้าเคย ฟุ่มเฟือยก็จะประหยัดมากขึ้นถ้าเคยใจร้อนทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังไตรมาสนี้ก็จะมีความใจเย็นรอบคอบมากขึ้นนะครับจะมีการพิจารณาใกล้ครวนก่อนเสมอนะครับ ในไพ่ใบต่อมานะครับ Temperance ในภพของสุภะนะครับในความเจริญยศศักดิ์ หรือ การเดินทาง ต่างประเทศนะครับการจะมีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวปีมะเมียอย่างแน่นอนนะครับปรับเปลี่ยน ให้เกิดความสมดุลเกิดขึ้นนะครับเกิดความเหมาะสมกับชีวิตมากขึ้น ในเรื่องของการเงินก็จะมีการควบคุมในเรื่องของรายรับรายจ่ายมากขึ้นนะครับมีการจัดระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินที่ดียิ่งขึ้น การงานก็จะมีการปรับปรุงให้เปลี่ยนแปลงสู่ ทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับบางท่านก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ การงานไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือจะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากที่ที่เคยอยู่ที่อึดอัดนะครับก็จะไปอยู่ในที่ที่มีความสดชื่นแจ่มใสมากขึ้น บางท่านก็อาจจะมีการเดินทางไปถึงต่างประเทศนะครับอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ใน ไพ่ใบต่อมาครับหกดาบนะครับในภพของลาภะเรื่องของโชคลาภที่จะได้มาหรือที่คาดหวังว่าจะได้ จากการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่ก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆเกิดขึ้น นะครับชาวปีมะเมียจะสลัดความอับโชคทั้งหลายทั้งปวงทิ้งไปนะครับรับโชคลาภใหม่ๆเข้ามา เงินทองก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้คน ที่ให้ความช่วยเหลือนะครับเพื่อให้ผ่านวิกฤตไปได้ ซึ่งชาวปีมะเมียจะค่อยๆผ่านวิกฤตออกไปและก็สิ่งดีๆใหม่ๆ ก็จะเข้ามาทดแทนให้กับชาวปีมะเมียในไตรมาสนี้นะครับในไพ่ ใบต่อมานะครับใน ภพของ กระดุมพระนะครับ ไพ่ หกไม้เท้านะครับ ในการมีเงินมีทองมีทรัพย์สินของมีค่า ได้ไพ่หกไม้อาหกไม้เท้าไพ่วิกตอรี่นะครับความเพียรพยายามที่ทุ่มเทของชาวปีมะเมีย ที่ได้พยายามมาเป็นเวลายาวนานนะครับเพื่อให้เกิดได้รับในสิ่งที่ดีๆ กับการต่อสู้ในทุกรูปแบบนะครับที่ผ่านมาก็จะเกิดผลสำเร็จขึ้นในไตรมาสนี้ ใครที่พยายาม สอบเข้าทำงานมาหลายครั้งหลายคราวหลายหนนะครับที่ไม่สำเร็จสักที ใครที่อยากจะเข้ารับราชการในไตรมาสนี้ก็จะได้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับจะมีงานทำจะสร้างเงินสร้างรายได้ให้มีกับชาวอาปีมะเมียต่อไปนะครับเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีการคิดพยายามในการที่จะลงทุนมานาน แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้สร้าง ธุรกิจของตนสักทีหนึ่งนะครับก็จะได้รับโอกาสที่จะได้สร้างธุรกิจของตนเองเกิดขึ้นในไตรมาสนี้ ที่จะสร้างรายได้รายรับสร้างความเติบโตให้กับธุรกิจการงานต่อไปนะครับ ในไพ่ใบต่อมานะครับสิบเหรียญนะครับในภพของพันธุพ่อแม่ญาติบ้านรถนะครับได้ไพ่สิบเหรียญความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ก็จะเกิดขึ้นกับชาวปีมะเมียนะครับการงานที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จไร้อุปสรรคนะครับโอกาสที่จะทำธุรกิจให้เจริญเติบโตก็มีมาถึงนะครับ ทั้งคนในครอบครัวจะเป็นพ่อแม่หรือญาติญาตินะครับหรือแม้แต่บ้านแม้แต่รถก็ตามนะครับก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยหนุนส่ง ให้ชาวปีมะเมียนั้นได้พบกับความก้าวหน้าทั้งสิ้นนะครับทำให้มีทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่งในไตรมาสนี้ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตด้วยนะครับสำหรับชาวปีมะเมียนะครับซึ่งบางที พ่อแม่ญาติหรือว่าบ้านหรือว่ารถอาจจะเป็นผู้ที่เป็นสิ่งที่นำ มาซึ่งเงินก้อนโตๆให้เกิดขึ้นให้กับชาวปีมะเมียได้รับในไตรมาสนี้นะครับ ในภพต่อมานะครับ ไพ่สองเหรียญในภพของอรินะครับภพของศัตรูในไตรมาสนี้ศัตรูของชาวปีมะเมีย ก็คือการปรับสมดุลในเรื่องของการเงินนะครับจากภาระพันธะหนี้สินที่อาจจะมี ต่อเนื่องมาถึงในไตรมาสนี้ที่ยังชำระกันยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ แต่อาจจะมีการเบาบางลงแล้ว ก็จะมีการปรับสมดุล ในเรื่องของการเงินนะครับ ได้มีรายได้เข้ามามากก็ต้องนำมาชำระปลดเปลื้องหนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ และจะ ไม่ก่อหนี้ใหม่ให้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ หนี้เก่าก็จะได้รับการชำระอย่างสิ้นสุดเสร็จสิ้นในไตรมาสนี้ หรือถ้าไม่เสร็จสิ้นก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่สบายสบายมีความสมดุล ในการที่จะชำระอย่างไม่เดือดร้อนนะครับ ในภพต่อมานะครับป้ายใบต่อมาราชินีถือดาบนะครับในภพของมรณะ ความเจ็บป่วยความสูญเสีย หรือ เอ่อเกี่ยวกับเดินทางไกลนะครับป้ายราชินีถือดาบชาวปีมะเมีย จะมีความเข้มแข็งขึ้นนะครับมีความอดทนมีอำนาจมีบารมี มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับจะลุยสู้ไม่ถอย จะแก้ไขปัญหา ต่างๆที่มีเข้ามาจุกจิกนะครับบางทีบางปัญหาก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีความคับขันนะครับที่จะต้องใช้สติในการแก้ไข ก็อาจจะทำให้ชาวปีมะเมียนั้นใช้พลังกายพลังใจมากมายนะครับก็อาจจะมีการห่อนเปลียต่อร่างกายต่อจิตใจบ้าง ก็อาจจะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นได้นะครับในไตรมาสนี้ก็ขอให้ชาวปีมะเมียนั้น ดูแลสุขภาพร่างกายและ จิตใจนะครับดูแลเป็นพิเศษนะครับอย่าได้ละเลย ในภพต่อมานะครับไพ่ใบต่อมาได้ไพ่เดอะฟูนะครับภพของกัมมะหน้าที่การงานการกระทำในไตรมาสนี้การทำงานของชาวปีมะเมียนั้นก็จะมีความเป็นอิสระทั้งทางกายและก็ทางใจนะครับ ที่ผ่านมา ชาวปีมะเมียอาจจะมีความอึดอัดในการทำงานนะครับอาจจะมีข้อผูกมัดข้อจำกัดหรือระบบระเบียบข้อกฎบังคับอะไรมากมายนะครับที่อาจจะทำให้ชาวปีมะเมียนั้น ไม่เกิดความสุขนักนะครับกับการทำงาน แต่ในไตรมาสนี้ ก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง จะมีอิสรภาพในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นให้กับชาวปีมะเมียนะครับ ในไพ่ใบต่อมาครับสองดาบในภพของวินาศนะครับในภพของความสูญเสียความผิดหวัง ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวปีมะเมียได้นะครับ ความเสียหายความผิดหวังซึ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของชาวปีมะเมียนะครับในไตรมาสนี้ ถ้าชาวปีมะเมียจะตัดสินใจอะไรใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ตามก็ขอให้ชาวปีมะเมียนั้นใช้ความคิด ไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับ หาข้อมูลที่เพียบพร้อมชั่งน้ำหนัก ก็ได้ก็เสีย ก่อนที่จะมีการตัดสินใจใดๆนะครับ ถ้าหากว่าการตัดสินใจนั้นถูกต้องก็จะเกิดความสมหวัง นะครับแต่ถ้าหากว่าชาวปีมะเมีย ตัดสินใจพลาดลงไปนะครับก็จะเกิดความเสียหายเกิดความผิดหวังได้นะครับดังนั้นก่อนจะตัดสินใจใดๆก็ตามขอให้ชาวปีมะเมียนั้น ต้องตระหนักอยู่เสมอนะครับว่าต้องหาข้อมูลให้เพียงพอ ให้เพียบพร้อมก่อนที่จะตัดสินใจใดๆนะครับอย่าด่วนตัดสินใจอะไรแบบฉาบฉวยนะครับ ก็จะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ถ้าว่าตัดสินใจออกไปแบบฉาบฉวยนะครับ ก็ขอให้ชาวปีมะเมียนั้นมีความรอบคอบเอาไว้ก่อนนะครับ โดยสรุปของดวงการงานการเงินของชาวปีมะเมียในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายน ธันวาคมนี้นะครับดวงของชาวปีมะเมียในไตรมาสหลังนี้ก็จะเป็นไตรมาสที่จะสิ้นสุดของสิ่งแย่ๆนะครับทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะ การมีหนี้สิน ที่ผ่านมานะครับก็จะถูกปลดล็อกปลดเปลื้องหนี้สินลง ได้ด้วยดีในไตรมาสนี้นะครับ จะเรียนรู้ทั้งทางโลกและก็ทางธรรมเพื่อที่จะนำมาพัฒนาชีวิตให้เติบโตก้าวหน้าจะได้รับการส่งเสริมไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นจากคู่ครองหุ้นส่วนหรือแม้กระทั่งเพศตรงข้ามนะครับ ก็จะส่งเสริมไม่มีการดำเนินการกับโปรเจกต์ที่ได้มีคิดวาดหวังวางแผนเตรียมการเอาไว้ ก็จะได้รับส่งเสริมให้นำมาปฏิบัติให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นโครงการที่จะสร้างความเติบโตสร้างความมั่งคั่งสร้างความร่ำรวยได้ต่อไปในอนาคตนะครับ พ่อแม่ญาติหรือรถหรือบ้านก็ตามนะครับก็จะเป็นสิ่งอาเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก ให้เกิดความรุ่งเรืองทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งจะนำมาซึ่งเงินทองทรัพย์สินมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุข ฐานะทางการเงินก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้นบ้าง จากที่ที่เคยอยู่ที่ทำให้อึดอัดนะครับก็จะไปสู่ที่ที่ปลอดโปร่งมีความเป็นอิสระเสรีทั้งทางกายและก็ทางใจในการทำงานนะครับ แต่สิ่งที่ชาวปีมะเมียจะต้องตระหนักในไตรมาสนี้นะครับก็คือการตัดสินใจใดๆก็ตาม ชาวปีมะเมียนั้นจะต้องมีข้อมูลที่ดีข้อมูลที่พร้อมนะครับก่อนจะตัดสินใจ มีการชั่งน้ำหนักถึงข้อได้ข้อเสีย ให้รอบคอบให้ถี่ถ้วนนะครับ ไม่เช่นนั้นถ้าการตัดสินใจผิดพลาดเกิดขึ้น ก็จะเกิดความเสียหายขึ้นแก่ชาวปีมะเมียได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือดวงการงานการเงินในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณชาวปีมะเมียนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ ก็ขอให้ชาวปีมะเมีย มี การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ